สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะครับตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับma_win นะครับไม่ได้มารถเมล์นะเหมือนเดิมนะครับเราอยู่กับ game Ghost Soul M นะครับอันนี้ยังเป็นเซิร์ฟเกาหลีอยู่นะครับเป็นเซิร์ฟแม่เนาะแต่ว่าตัวที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตัวที่ ID pure ๆไม่มีสมุดไม่มีอะไรเป็น ID เริ่มต้นเลยก็ว่าได้เนาะแต่ว่าอาจจะได้แฟชั่นจากอีเวนต์ครั้งที่แล้วมานะครับผมว่าตรงนั้นอะไม่ใช่ปัจจัยใหญ่ หรือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผมเล่นง่ายนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับผมจะมาเป็นแนวทางเลยแล้วกันนะครับ ขอใช้คำว่าเป็นแนวทางทุกอาชีพนะครับ ทุกอาชีพทุกฝ่ายสามารถเล่นประมาณนี้ได้เลยนะครับ starter เนาะเป็น basic เป็นพื้นฐานของการจะไปเขาเรียกว่าอะไร จะไปต่อยอดหรือจะไปสานต่อ หรือเป็นแนวทางเริ่มต้นให้คุณผู้ชมนะครับว่าจริงๆแล้วหัวใจหลักสำคัญของ Ghost ตัว M หรือ Ghost มือถือนี่แหละนะครับมันมีประมาณไหนแล้วกันนะคุณผู้ชมคลิปนี้วันนี้ผมจะมาบอกหมดเลยว่า ถ้าคุณสามารถตั้งต้นหรือจับใจความจุดบางจุดอะไรอย่างนั้นนะครับถ้าจับได้คุณจะไปต่อยอดได้แบบง่ายๆสบายๆเลยครับคุณผู้ชมเนาะ คือคลิปนี้ก็จะขอมาเป็น trick แล้วกันเนาะแบบว่าแนวทางเริ่มต้นนะครับว่าควรโฟกัสอะไรนะครับอัพ status ยังไงอัพ skill แบบไหนเนาะคลิปนี้ไม่ได้เจาะจงแค่ว่าเป็นกรงเล็บนินจาอาธรรมนะเพราะว่าอาชีพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ยเป็นกรงเล็บนินจาอาธรรมเนาะก็คือสามารถเอาไปใช้ได้ทุกอาชีพเลยนะครับมาทีนี้ผมขอให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงหน้าสมุดเนาะเดี๋ยวจะว่าเอ้าก็เล่น ID เซิร์ฟเกาหลีก็มีสมุดดิเล่นแบบมีสมุดก็เล่นง่ายดิอ่ะนี่นะครับ คือเพิ่งจะมี PATK 40 ก็คือได้จาก map นี้เลยนะ เนี่ยเพิ่งได้เลยนะครับ หลังจากตอนเวล 40 แล้วผมเพิ่งมาเก็บ map นี้เป็น map แรกนะครับเนาะส่วนวิธีเก็บสมุดอันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน แต่อันนี้คือแค่ให้ดูเฉยๆว่าที่มี PATK 40 เนี่ยมาจากไหนเนาะมันมาหลังจากที่ผมเล่นถึงเวล 40 แล้วนะครับใครอยากดูเต็มๆนะครับว่าผมเล่น1ถึง40 ยังไงสามารถย้อนไปดู stream วันเสาร์ที่ 11 เดือนตุลาคมได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นปกคลิปให้นะเผื่อใครอยากดูเต็มๆเนาะ9ชั่วโมงเน้นๆไปนะครับอ่ะทีนี้ให้ดูแล้วนะว่าผมเล่นแบบไม่มีสมุดเลยนะครับการ์ดบอสล่ะมีการ์ดบอสหรือเปล่าเลยเล่นง่ายไม่มีครับผมการ์ดมีแค่นี้เลยนะครับ เป็น ID pure ๆนะครับดูวิจัยดิ วิจัยก็มีแค่ตรงนี้นะครับ มีแค่เนี้ยน้อยมากนะครับ มาหน้า minion ล่ะนะครับหน้านี้ก็แค่นี้เลยนะครับ คือการ์ดมันก็สุ่มได้แค่นี้ก็เล่นแค่นี้เลยนะครับคุณผู้ชม เนาะอ่ะทีเนี้ย เรามาเริ่มกันจุดแรกแล้วกันแนวทางที่ผมเล่นนะครับ status กันเลยคุณผู้ชมทุกคนจะเห็นว่า Con อ่ะมีตั้ง180เลยเนาะ แล้ว Dex กับมีนิดเดียวนะครับคือตัวเนี้ยนะครับ ด้วยความที่ผมเล่นนินจาแล้วก็ไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้นนะครับผมเลยลง Con ไปก่อน safe safe เนาะอ่ะอันเนี้ยจากที่เล่นมานะครับจากที่เล่นมาคือมันจะทำให้เราอ่ะนะครับปิดมอนช้าลงถ้าเล่น Con ตั้งแต่แรกเริ่มนะครับแต่การที่เราปิดมอนช้าลงข้อดีก็คือเราจะไม่ตายสัก map เลย ไม่ว่าจะไป map ไหนนะครับ map ถ้ำ map นู่น map นี่คือหรือว่าชนบอสเนาะชนบอสหมูชนบอสหมาอะไรเงี้ยผมสามารถชนบอสได้แบบสบายๆมากเลยนะครับโดยไม่ตายเลยสักครั้งเนาะแล้ว Con เนี่ยผมอัพไว้ที่120นะครับคือผมลงตรง Con อะไว้ที่120อ่ะหลังจากนั้นพอ Con 120ปุ๊บผมลง Dex ต่อครับ มันจะได้120ประมาณช่วงเลเวลก่อน30นี่แหละนะครับคุณผู้ชมถ้าจะไม่ผิดนะเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูแล้วกันนะคุณผู้ชมพอเริ่มลง Dex แล้วอ่ะมันก็จะ เริ่มมี damage ละถ้าสมมติว่าคนที่มี damage อ่ะอาจจะไม่ต้องลง Con ล้วนอย่างนี้ก็ได้หรือจะ safe safe หน่อยลง Con ไว้สัก50หรือ100อะไรเงี้ยนะครับลองดูว่าลง Con ไว้สัก50ตัวละครเราไม่ตายแล้วหรือยังแล้วที่เหลือก็โถม damage ต่อเพื่อปิดมอนไวจะดีกว่านะครับ แต่อันเนี้ยผม safe ผมเล่นแบบ play safe เนาะก็เลยลงไปที่120นะครับแล้วที่เหลือค่อยลง Dex เอานะครับคุณผู้ชมเนาะสรุปแล้วเรื่อง status ต้นเกมนะครับนับ1จากเวล1ถึง40เนี่ยถ้าอยาก play safe ลง Con ไว้สักตาม step นะ50ก่อนลง Con ไว้50ไม่ไหวไปต่อ ไปต่อที่100ถ้าลง Con 100แล้วรู้สึกว่ามันยังถึกไม่พออ่ะยังต้องการความถึกมากกว่านี้ก็จบที่120ได้นะคือผมลองให้แล้วว่าจบที่120มันเพียงพอนะครับจบที่120มันเพียงพอแล้วไม่ต้องอัพเพิ่มไปมากกว่านี้แล้วนะครับ1ถึง40นะครับแต่ถ้าหลังจากนั้นอ่ะไปเจอมอนเวลสูงขึ้นอันนี้ต้องรอดูหน้างานอีกทีนะครับคุณผู้ชมเนาะประมาณนี้เรื่อง status นะครับคุณผู้ชม อ่ะทีเนี้ย เราจะมาที่ skill ต่อ skill ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรใดๆนะครับสามารถใช้ comp นี้ได้หรือว่าใช้แนวทางนี้ได้นะครับ หน้าแรกนะครับอัพตามที่มันบังคับไปเนาะสองอันนี้ยังไงก็ต้องอัพนะครับมันบังคับอัพนะครับต่อไปมาหน้าพื้นฐานนะครับหรือ primary เนาะคือเริ่มแรกนะครับยกตัวอย่างกรณีนินจาแล้วกันคุณผู้ชมถ้านินจาผมจะยังไม่อัพ buff สลายพิษนะครับ ยังไม่อัพ buff นี้ผมจะมาอัพตอนประมาณเลเวล26นะครับคุณผู้ชมผมอัพแล้วมันจะได้10พอดีแล้วแต้มตรงนี้จะเป็น55พอดีครับพักไว้ตรงนี้ก่อนมาหน้าคาวนะครับหรือว่าหน้ากรงเล็บนะครับหน้ากรงเล็บถ้าเป็นนินจานะครับเป็นนินจาทั้งปอกแขนแล้วก็กรงเล็บเลยสามารถใช้ step นี้ได้หรืออาชีพอื่นๆก็ได้นะครับที่ไม่มี buff damage ในหน้านี้ขอโปรยแนวทางไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะอย่างกรงเล็บอันนี้มันไม่มี buff damage หน้านี้เนาะผมก็เลยเลือกมาอัพ skill โจมตีไว้1 skill ผมเลือกอัพ skill นี้เพราะว่ามันโจมตีโดน4 target นะครับเนาะของนินจานะครับของนินจากรงเล็บ skill เนี้ยเหมือนจะมีภาษีสูงสุดถ้าเราอัพมาใช้ต้นเกมนะครับถามว่าอี skill เนี้ยดีไหม skill เนี้ย จะเหมาะกับการ ตี บอสหรือว่าการที่เรา damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้น skill เนี้ยถ้าเรามองนะมองว่าในอนาคตเราไม่ได้จะเติมเพิ่มแน่ๆเราไม่ได้จะแบบทำของขนาดนั้นนะครับอัพ skill เนี้ยอาจจะปิดมอนได้ดีกว่า skill นี้อันนี้ผมมองไปถึงหลังจาก 40 ไปด้วยนะครับคุณผู้ชม คือไอเนี้ยมัน2ฮิตมันจะปิดมอนชัวร์กว่านะครับได้2ตัวชัวร์ๆนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครมีควายธนูนะครับอันนี้พูดถึงเซิร์ฟไทยนะมีควายธนูหรือว่ามีน้องแมวมีเล็ดนะครับหรือว่าจะทำของอะไรเงี้ยเล่นนินจาหรืออาชีพอื่นๆนะครับหรืออาชีพอื่นๆที่มันตีได้4ตัวผมว่าอัพ skill นี้ได้เนาะอาชีพไหนไม่มี buff โจมตีในหน้าแรกนะครับในคลาส1เนี่ยอัพ skill โจมตีไปเลยนะครับ1 skill ได้เลยนะครับ อย่างถ้าเป็นอันนี้ผมเผื่อแล้วกันเนาะถ้าเป็นชูริเคนหรือปลอกแขนนะครับผมก็จะเลือกอัพ skill ไหนดีอ่ะ <laughs> ทุกคนถ้าทุกคนดู อย่างนี้ดูไวๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นปลอกแขนก็ต้องอัพ mastery เต็มอยู่แล้วเนาะแล้วก็เลือกอัพ1 skill ให้เต็ม ผมก็จะอัพ skill นี้ครับ เนี่ยมันได้4เป้านะครับแล้วก็2ฮิตด้วยซ้ำนะครับคือค่อนข้างจะดีเลยนะครับถ้าอัพเต็มตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับแต่ผมมองว่ายังไงซะ skill เนี้ยก็เอามาใช้ได้นะครับใช้ไปจนถึงเวล80ค่อยรีไปอัพอะไรอย่างอื่นเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับอันนี้ขอเป็นแค่เบื้องต้นขอเป็นพื้นฐานสำหรับทุกอาชีพที่จะสามารถใช้แนวทางนี้ได้นะครับเนาะคุณผู้ชมอ่ะ ผมจะอัพ skill นี้ให้เต็มที่เหลืออัพไว้อย่างละหนึ่งเนาะแล้วก็มาลง buff ตรงนี้ตอนที่ประมาณเลเวล26นะครับ ทีเนี้ย faction นะครับอัพมังกรเนี่ยอันเนี้ยอาชีพไหนที่มันใช้ skill หน้านี้ไม่พอ ถ้ามันใช้ skill หน้านี้ไม่พอก็อัพมังกรไว้หนึ่งเอามาใช้แก้ขัดก่อนได้นะครับเพราะว่าต้นเกมถ้าเราไม่แรงพอยังไงซะมังกรก็มาช่วยหรือถ้าเราแรงพอนี่ยิ่งดีนะครับมังกรร่ายนิดหน่อยแต่ว่าได้ตั้ง3ตัวเลยนะครับแล้วก็ skill ระยะค่อนข้างที่จะไกลด้วยเพื่อมาใช้ในต้นเกมค่อนข้างดีเลยนะครับ กระโดด2ชั้นก็อีก2เนาะสรุปเลยก็คือนะครับหน้า primary ต้องอัพ buff 1 buff ที่จะกลายเป็นไทเหอหรือแทฮาวานะครับไม่รู้ว่าแปลเป็นไทยจริงๆแล้วเขาจะแปลเป็นว่าอะไรวิธีดู skill ไทเหอหรือแทฮาวานะครับให้มาดูตรงนี้ ไอ้รูปหมัดนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าภาษาไทยผมยังไม่ชัวร์นะครับว่าเขาจะแปลว่าอะไร ไม่รู้ว่าแทฮาวาหรือว่าไทเหอเนาะก็ดูตรงรูปหมัดนะครับเข้ามาแล้วก็เช็คตรงนี้ดูที่เลเวล65นะครับ skill ไหนที่หน้านี้เป็นเลเวล65นะครับทุกอาชีพจะมีเหมือนกันหมดเลยเราสามารถอัพ skill นี้ได้นะครับอัพได้เลยนะครับคุณผู้ชมอัพไปเลยเนาะอัพเต็มได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงซะตอนที่เราเลเวล65เราจะเปลี่ยน skill นี้กลายเป็นไทเหอทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมคืออัพได้แบบหายห่วงเนาะ หน้านี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าอาชีพที่มี buff โจมตีอาทิเช่นละกันจอมยุทธจะมี buff โจมตีอยู่หน้านี้หรือ skill คลาส1นะครับแล้วก็จอมพลังก็จะมี buff โจมตีอยู่ที่หน้าคลาส1เหมือนกันเนาะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะมีแค่2อาชีพนี่แหละนะครับที่จะมี buff โจมตีอยู่ในคลาสแรกนะครับส่วนนักพรตถามว่าอัพ buff ป้องกันได้ไหม ถ้าเราไปกับเพื่อนไปกับปาร์ตี้แล้วไม่รู้ว่าจะอัพ skill ไหนในหน้าใช้ skill อะนะครับ อัพ buff ให้เพื่อนได้นะครับเป็นตัวแทนของ buff โจมตีเหมือนอาชีพจอมยุทธกับจอมพลังไปเลยนักพรตก็อัพ buff ป้องกันให้เพื่อนให้ตัวเองได้ป้องกันไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็คุ้มอยู่นะครับในส่วนของนักพรตเนาะ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับการอัพก่อนที่จะขึ้นคลาส2เนาะอ่ะทีเนี้ยพอคลาส2ปุ๊บ เราจะมีแต้มเหลือมา15แต้มเลยนะครับถ้าเราอัพตามเนี้ยนะครับเราจะดองแต้มได้15แต้ม พอเราเปลี่ยนคลาสอ่ะวิธีเปลี่ยนคลาสเผื่อคนยังไม่รู้เนาะเล่นมาถึงเวล40ปุ๊บเราจะเปลี่ยนคลาสได้นะครับ เปลี่ยนคลาสหน้านี้นะทุกคนไอรูปดาวๆนี่นะ ให้ดูอีกทีนึง ภาษาอังกฤษเซิร์ฟเกาหลีมันเป็นโปรโมชั่นแต่ภาษาไทยอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วมันแปลว่าอะไรนะครับ มาหน้านี้นะครับ เนี่ย เปลี่ยนคลาส40อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วเนาะวิธีเปลี่ยนนะครับมาตรงหน้ามังกรเนี่ย dungeon เนี่ยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็อันแรกเลยนะครับอันแรกเลยนะครับแค่เล่นให้ถึง ตอนแรกมาถึงปุ๊บเราจะอยู่ฟอร์1หรือชั้นที่1นะครับเล่นให้ถึงชั้นที่20นะครับ เล่นให้ถึงชั้น20ปุ๊บเราจะได้ลูกไฟมาแล้ว พอเล่นถึงชั้น20ได้ลูกไฟมาก็มาเปลี่ยนคลาสหน้านี้นะครับ พอเปลี่ยนคลาสปุ๊บฟรึง ตรงเนี้ยเราก็จะมี skill หน้านี้มาให้ใช้แล้วบวกกับมีแต้มให้อัพรอนะครับ15แต้มเลยนะครับถ้าทำตามสูตรที่ผมได้วางไกด์ไว้ให้คุณผู้ชมเนาะ ไปต่อทีเนี้ยพอมา skill class 2แล้วนะครับใช้อาวุธสายไหนก็อัพหน้านั้นอย่างละหนึ่งไปก่อนนะครับอัพหน้านั้นอย่างละหนึ่งไปก่อนได้ใช้แหละนะครับต้นเกมยังไงตาเลเวล40เราต้องเอา skill สมมติผมเล่นกรงเล็บผมก็จะอัพอย่างละหนึ่งมาก่อนเหมือนตามรูปเหมือนตามคลิปนี้เลยนะครับทีเนี้ยเราต้องมาโฟกัสต่อแล้วว่า common เราจะอัพอะไรต่อ อาชีพไหนที่มี buff โจมตีเนาะจริงๆ buff โจมตีคือ skill นี้เนาะแล้วทำไมผมอัพ Doppelganger ล่ะทำไมผมถึงอัพแยกร่างล่ะอันเนี้ยผมอัพเพื่อเป็นกรณีศึกษาเฉยๆนะครับว่ามันคุ้มไหมในตัวเนี้ยถ้าคุณผู้ชมย้อนไปดู stream ย้อนหลังผมนะคือ skill เนี้ยผมอัพเป็นกรณีศึกษาเฉยๆเนาะก็ ใช้แล้วเอามาอัพแล้วมันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าอัพเต็มแล้วอ่ะมันจะอยู่ได้แค่45วินะครับแล้ว cooldown ตั้ง90เท่ากับว่าครึ่งๆเลยเนาะ ผมมองว่าถ้าเราอัพมาตอนนี้ มันคุ้มไหมถ้าเราจะเล่นสาย con ล้วนจริงๆอ่ะอันเนี้ยผมส่วนตัวผมนะอันนี้ขอเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวนะผมมองว่ามันอาจจะคุ้มก็ได้ถ้าเราเล่น con ล้วนไปเรื่อยๆนะครับ เราเล่น con ล้วนแล้วเล่นนินจากรงเล็บหรือว่าเล่นปลอกแขนด้วยก็ได้เนาะอัพร่างแยกมาใช้ อาจจะช่วยให้เรามี damage เสริมเติมแต่งในส่วนที่เราขาดไปก็ได้นะครับแต่ถ้าใครจะเป็นคนที่ไม่ได้จะเล่น con ล้วนตลอดไป หรือเป็นคนที่กำลังจะรอทำของในเลเวลที่เราจะถึง เช่น รอทำของ 50 รอทำของ 70หรือว่ารอทำของ 30 หรือรอทำของเวล10คือถ้าคนที่จะทำของอ่ะผมแนะนำว่าไม่ต้องอัพดีกว่าเนาะเพราะว่ามันแค่มาเสริม damage ให้เรานิดหน่อยเฉยๆนะครับเราเอา 10 แต้มตรงนี้มาอัพ buff โจมตีไปเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมลง detail ให้แค่อาชีพนินจาแล้วกันนะคุณผู้ชม แต่ถ้าอาชีพอื่นล่ะ ก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ สามารถพอเปลี่ยนคลาส2ปุ๊บอัพ buff โจมตีได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรล่ะที่มี buff โจมตีอยู่คลาส2มีมือปราบเนาะมือปราบนินจานะครับ นักพจน์นะครับ แล้วอะไรอีก หมดแล้วปะเพราะว่าจอมยุทธกับจอมพลังมันมี buff โจมตีอยู่คลาส1เนาะ หลักๆ3อาชีพเนาะนินจานักพจน์มือปราบนะครับ ก็คืออัพ หน้าสายอาวุธอย่างละหนึ่งไปก่อน แล้วก็อัพ buff โจมตีเต็มก่อนได้เลยแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังนะครับเนาะแล้วทีเนี้ยแล้วถ้าอัพ buff โจมตีเต็มล่ะไปอัพอะไรต่อทีเนี้ยก็จะเป็น skill core ของแต่ละอาชีพนั้นๆแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ขอให้เป็น detail ในส่วนของคลิปอื่นๆที่ผมได้แนะนำแนะแนวหรือว่าคุณผู้ชมอยากใช้ skill ไหน เรียงตามลำดับความต้องการหรือที่มันจะเป็นไปได้อะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรนะครับสมมติว่าอย่างผมเล่นนินจาเงี้ยผมก็จะอัพ skill นี้เต็มก่อนเนาะเพราะว่า skill นี้ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็โดน4เป้าหมายด้วยนะครับ4 target อันนี้คือที่ผม test ให้ดูตอนนี้คือผมอะ test แบบว่าถ้าคุณตีแรงหน้าตาของตัวละครคุณก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ map แรกที่ผมได้แนะนำไว้ในคลิป หลัง 40 แล้วไปตี map ไหนเป็น map แรกก็คือ map นี้เนาะ นะครับ สรุปอีกทีแล้วกันนะครับ เวล 40 ผมทำแค่ของเวล 10 นะอันนี้เป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับแล้วไม่ได้มี gem นะครับคุณผู้ชม ไม่ได้มี gem สักชิ้นเลยนะทำแบบลวกๆด้วยนะครับอันเนี้ย นะครับให้ดูเลยว่า gem ไม่ได้ใส่ของอาวุธก็บวกแค่3นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ status เล่น con นะครับ120ที่เหลือลง DEX ล้วนนะครับ เนาะ แล้วก็ skill นะครับสรุปอีกทีนึงก็คือไปไวๆนะฮะคลาส1สำหรับอาชีพที่มี buff โจมตีก็อัพ buff โจมตีไปก่อนได้อาชีพที่ไม่มี buff โจมตีนะครับก็อัพ skill โจมตี เอาไว้ใช้ให้เต็มก่อนได้แล้วก็กลับมาอัพ skill ที่จะกลายเป็นไท่เหอเนาะในส่วนของคลาส1แล้วก็อย่าลืมอัพโดด2ชั้นด้วยนะครับสำคัญมากๆนะครับต่อไปคลาส2อาชีพไหนมี buff โจมตีให้อัพ buff โจมตีก่อนเลยนะครับแล้วก็หน้าสายอาวุธนั้นๆก็ลองดูได้เลยนะครับหรือว่าจะไปย้อนดูคลิปแนวทางของแต่ละอาชีพในช่องผมได้เหมือนกันนะครับเนาะ คือหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทีนี้จะให้ดูแล้วว่าถ้าเล่นจริงๆนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ คือผมว่า มันไหวอ่ะ คือมันไม่ตายอ่ะเอาง่ายๆเลยคือเล่นประมาณนี้มันไม่ตายนะครับ คือตัวละครเราไม่ตายแน่ๆแต่ว่า damage เราก็จะ drop ลงไปเนาะ อันนี้คือพื้นที่ที่เราฟาร์มจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะ <laughs> อ๋อ แวะอีกนิดนึงนะครับนิดเดียวนิดเดียวอันนี้นิดเดียวต้นเกมนะครับต้นเกมตอนเลเวลประมาณ40ถ้าเราทำแม่นไว้109นะครับทำแม่นไว้109เราจะตีมอนไม่มิดเลยครับแล้วแม่นมาจากไหนนะครับแม่นมาจากอุปกรณ์นะครับที่ผมหามาใส่accuracy เนาะถ้าภาษาไทยคือแม่นยำนะครับ ใส่แค่3ชิ้นนะครับเนี่ย3ชิ้นนี้1 2 3แค่นี้ก็คุณก็จะไม่ตีมิดต้นเกมแล้วนะครับคุณผู้ชม เนาะ คือแค่นี้คือเพียงพอแล้วอะ คือใครที่สามารถเล่นสาย DEX ล้วนได้ก็จะแรงกว่านี้ ยืนมอนไหวไม่ไหวอันนี้ลองไป balance ดูนะครับว่าในตัวละครเราควรจะลงอะไรยังไงแต่ตัวผมตัวนี้ผมเล่นอัพ con ไว้120มันโดนมอนไม่ตายแล้วนะครับคนที่มี damage เยอะๆคนที่มีแพ็คควายธนูคนที่ทำการ์ดบอสอาจจะไม่ต้องลง con เลยก็ได้หรืออยากจะลง con เผื่อ safe safe ไว้หน่อยก็ลงไว้สัก50ก่อน เอาแบบ play safe เนาะแล้วพอไปถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราปิดมอนก่อนที่มอนจะฆ่าเราได้ก็ค่อยรีไปลง DEX ล้วนตอนนั้นก็ยังทันนะครับคุณผู้ชมเนาะจุดโฟกัสที่อยากจะให้โฟกัส ให้ไปดูตอนที่เจอมอนโจมตีไกลแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าเราโดนมอนโจมตีไกล ตีใส่เราแล้วเรายืนไหวไหมนะครับถ้ายืนไหวคือจบเลยนะครับคือจบแล้วที่เหลือคือสามารถ สานต่อยอดหรืออยากไปดูแนวทางอื่นๆจากคลิปอื่นๆในช่องผมได้เลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับ starter ตั้งแต่เวล1ถึง40เลยนะครับคุณผู้ชมเนาะ ผมว่าไม่ว่าจะเป็นนักพรตหรืออาชีพต่างๆ จอมยุทธนินจา มือปราบนะครับจอมพลังอะไรเงี้ยก็สามารถเล่นอย่างเงี้ยเป็น standard ได้เลยส่วนใครจะอัพ con เท่าไหร่อันเนี้ยขึ้นอยู่กับ damage เราละว่าเราสามารถปิดมอนไหวก่อนที่มอนจะฆ่าเราได้หรือเปล่านะครับแต่คือไม่ต้องอัพ con ไปมากกว่า120แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเริ่มไป map เวลสูงๆล่ะต้องอัพ con เพิ่มไหมอันเนี้ยเราต้องมาดูแล้วว่าเราจะทำของหนักไหมหมายถึงว่าเราจะทำของเยอะไหมเราจะใส่ gem ให้อุปกรณ์หรือเปล่านะครับคือถ้าเราใส่ gem อุปกรณ์ตัวเราก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆไงทุกคนพอตัวละครเราตีแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นก็แปลว่าเราจะปิดมอนได้ไวขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีความคิดเห็นหรือว่ามีแนวทางอะไรที่มันดีกว่านี้หรืออยากจะแบ่งปันอะไรก็ได้เนาะไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมมาวินนะครับไม่ได้มาละเมนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ